ามรายละเอียดพร้อมกันค่ะกับคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์นะคะรายงานมาจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะหน่วยขึ้นตรงกองทัพที่2ก็ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิด-19 ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ พลตรีภานุพงศ์พุทธศรีผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่2ในฐานะผอ.ศบค.กองทัพที่2ตรวจความพร้อมโรงพยาบาลสนามภายในหน่วยทหารรองรับพลเรือนและกำลังพลได้รับเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาสำหรับเป็นจุดพักคอยและรองรับผู้ป่วยโควิด-19 ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยจะเริ่มรับผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงจากโรงพยาบาลสนามจังหวัดนครราชสีมาโดยประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานำผู้ป่วยเข้าพักรักษาตัวภายในสัปดาห์นี้ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ใช้สถานที่หน่วยทหารภายในค่ายสุรนารีและค่ายสุรธรรมพิทักษ์ รองรับจำนวนผู้ป่วยกว่า 430 เตียงซึ่งประกอบด้วยกองพันเสนารักษ์ที่ 22 กองพันเสนารักษ์ที่ 3 กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 สโมสรนายทหารประทวนกรมทหารช่างที่ 2 และอาคารอเนกประสงค์กองพลพัฒนาที่ 2 ในส่วนของต่างจังหวัดมณฑลทหารบกที่ 10 แห่งได้จัดเตรียมโรงพยาบาลสนามรองรับประชาชนจำนวนกว่า 2,600 เตียง ทั้งนี้เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด-19 ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นและประชาชนสามารถประสานขอความช่วยเหลือผ่านหน่วยทหารใกล้บ้านล่าสุดโรงพยาบาลสนามจังหวัดนครราชสีมาภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามีจำนวนเตียงไม่เพียงพอรองรับปริมาณผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นทำให้ต้องขยายพื้นที่โรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยเพื่อสร้างความมั่นคงด้านสาธารณสุขและความอบอุ่นใจให้กับประชาชน